มันไปเฮ็ดไปทั่วแม่โอ้ยโม
นอนไปเลย
หัวนะ
<laughs> นอนลงไปเลย แม่กลุ้มใจมากจะอาบน้ำให้ยังไง
กูเครียดเลยเนี่ย
แม่มีอะไรจะเล่าไหม
เครียด
เครียดเรื่อง
เนี่ยแล้วจะทำยังไงเนี่ย
โจรใส่อ่างน้ำเลย เอาไงดีแม่เอาไงดี
จะไปกับแม่ไหมเนี่ย ไปกับแม่กับพ่อไหมหรือจะอยู่นี่
นอนลงไปนอนลงไป นอนลงไปเลย
โม ชุดที่ไปเที่ยวทะเลนั่นก็ซักไม่ออกได้ทิ้งเลยนะ
มารถไฟด้วยมารถไฟรถไฟบ๊อบอยู่ไหน รถนี่นี่นี่รถไฟอยู่นี่นี่เอารถไฟไปด้วย
ว้า โล ว่าใจ
ขี่เป็ดขี่เป็ดขี่เป็ดลงมาจากภูเขา ขี่เป็ดสไลด์ลงมาจากภูเขา ขี่เป็ดลงมา
ที่เป็นทำงานมาแล้วรถที่มามาแล้วรถทางไป
เออขี่เป็ดลงมา รถมิกกี้เมาส์
มันจะมามุ่งมันแก้แกล้งนอนแล้ว
มึงเกียกนี่มึงก็ยังใส่รองเท้าอยู่เนาะ
เอ๊ะ
ฮะ
อ้า ต้องกองกอง
เออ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  แม่อยู่หลัง